สาธุสาธุอาหังวันตาเมสัพพวัตถุตานังสัพพะโทสังขมะทะเมพันเต สาธุสาธุโอกาสาคาแต่สัพพะเยื่องเครื่องกัวกินและกัวตาตั้งหลายนานาต้องมัวภูมินี้ในฐานะที่ใด เป็นปีเป็นต้องเจ้าบ้านใดปากันห่างดังดาพวกกินและกัวตาน บางเถื่อก็ได้ปากันลักกินก่อนได้ส่วนกินนุนบางเถื่อก็เป็นอันสุดยันยุงบางเถื่อตีนซินตีนเสือไปผูกไปฟาดใส่ก็มีบางเถื่อไปกาดไปลีไปซื้อกับข้าวกับปลาข้าวต้ม ขนมจะมาถวายพระสงฆ์องค์ที่ลูกพุทธาบุตรีหลานป้ออุ้ยแม่ป้า ได้ไปก็อยู่สอกนาให้กินบางเถื่อก็ได้เอาเข่าเอาติ๋งไปถูกไปย่ำได้เอา ของกินของตานไปไว้ที่ต่ำต่ำผ้าพายผู้ข้าก็กลัวเป็นบาปติดเนื้อติดตัวไปบาปรุนปุลา บัดนี้นานานาผู้ข้าทั้งหลายก็ได้นาชาติจึงได้ปากัดตกกัดแตกได้แบ่งมาเพราะน้อมมายัง น้ำสุขกันโทตากาเพื่อจับในขอสุมาคาระวะขอขอคือเครื่องวิเศษจะนาเจ้า โคตรคือหายขอคือกลับกลายเป็นอโหสิกรรมก็คืออย่าได้เป็นนิวรธรรมกับอันแก่กาขอคือได้ นำตั้งไปสู่เมืองฟ้ามีพระนิพพานแก่สัทธาผู้ข้าทั้งหลายจูผู้จูคนจูน้อยจูใหญ่ยิ่งใจ นั่นจุงจะมีเตียงแต่ดีดีโดยดังผู้ข้าจะขอ สุมาคารวะเป็นมัคคาถาภาษาบาลีวาสาตุโอกาสะอาหาวัตตมาสิระสาอิเม สเปตยะธรรมังปริสุทธังสุชโยวิวัตกานิปานาปัจจโย โหนตุ โน เอาน้ำก็มินทรงปล่อยปะผมหมดเลยเด้อสิบเจ็ดขบวนเด้อครับเด้อ
เอาทุกคนไหว้หลวงพ่อ